สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้สิพามาหาปลาครับนี่สักซุ่มครับนี่ สักในน้ำนี่ละ
มื้อนี้ผมตู้ลุงนั่นนะครับมื้อนี้หากินน้ำพอ
มาหากินน้ำพอน้ำพอพามาสอนงานครับผมน้องตองครับผมมื้อนี้ได้ยังมาแน่นี่
ปีโก้คู่ครับนี่
อ๋อมีสวิงกับกระคู่ของลุงนั่นเด้อ
ปลา มีซุ่ม
ซุ้มนี่ครับ
สักได้สุยาง
สักได้ทุกอย่างเป็นการหาปลาสมัยตอนลุงนั่นอยู่ไสเกาะ
อยู่โคราชครับ
โคราชผมนี่ครับเป็นเครื่องมือหากินเพิ่น
เกี่ยงมือหากินแต่ก่อนอยู่บ้านครับ
พกมานำนี่ครับลุงตองก็ห้องก็กลับมาจาก
กินงาน
เฮ็ดงานครับมา กลับมาบ้านก็เลยได้มาซอยพ่อ
อันนี้ก็ สักปลาก็ได้หาแมงดาก็ได้
อ๋ออยากเห็นไปหาแมงดาไหมมีโอกาสบ่
แมงดา หน้าฝนพุ่นแล้วครับ
หน้าฝนเด้
ลงมาใหม่
อ๋อช่วงนี้บ่ได้
ก็ได้เลยครับ
เอาบ่เป็นหยังครับมื้อนี้เราก็สิไปหาเบิ่งหาเลาะเบิ่งปลาครับผมเบิ่งหนองนี่ น้ำน้อยๆครับน้ำบ่หลาย เดี๋ยวสิพาเดินเบิ่ง ไปหาไปครับ นั่นก็ลงตองสิพาไปหา ปลานี่ครับ เรื่อยๆเลย นี่
เอานี่บ่
ห้องนี่เป็นห้องแบบห้องน้ำเก่าครับห้องเก่าแก่มันสิ อุ้ยนั่นปลาบวชอุ้ยตัวบักใหญ่นึงนะ วัดบางนั้นไหม ท่านบ่เนี่ยเอาสู้ไปลงอ่ะ กำลังลงไปครับไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับผม ข้างๆเป็นยามกลางเว้น ไปบ่ายค่อยแล้วครับ บ่ายค่อยแห้งแล้ว แต่มองหาห้องก็สิเป็นน้ำบวกกระจอกน้อย อันนั้นแห้งหมดแล้ว ถ้าหาสอนหางมอาจจะได้ปลาน้อยปลาใหญ่ แต่นี่ นั่นลงพากันลงไป เดี๋ยวโจสินำลงไปเนาะสักครู่ครับ ไปครับตอนนี้ลุงนั่นกับน้องตองกำลังหาอยู่ครับ
เป็นอย่างน้อเนาะ
ได้บ่ โอ้สักได้พอบอกหอย นี่ครับด้านข้างล่างของคลองสิเป็นจังซี่
ไม่ได้นี่บอกไฟเนี่ย ฮะ ไฟมีอยู่
บอกหอยหลายแม่นบ่ล่ะสอนเอาได้บอกหอยก็เอาไปแกงแรงก็ได้
งุ้มกระบุ
เอองมเบิ่ง หอยจูบบ่ อ๋อ ไปครับ นั่งน้ำลุงนั่นไป คุณนะตอง โจยางเลาะข้างฟังไปเรื่อยๆครับ มึงเพิ่น นักเพิ่นสัตว์ นี่ซักแล้วก็เพิ่นสิจกอันนี้วิธีหาเป็นจังซี่ครับ ถ้าปลามีน้ำขังฟังน้ำหยังก็สิได้
นี่แต่หอยเน่า
การสักของเพิ่น
เป็นอย่างน้อยหมดเลยเนาะ เดี๋ยว ได้หรอ
นั่น
ปลาเข็งปลาเข็ง
เดี๋ยวปลาเข็งวะนี่ครับ
เข็ง
โอ้ นั่นแหละครับถ้าซักนี่ไปเรื่อยๆสีแดงสีละเอาใส่กระตองน่ะ
มา
โอ้นี่
ถูกไหม
ได้ปลาเข็งครับ
ปลาเข็ง
สักจอกมันต้องคมข้ามหาบ่
ทำหา
นี่
สีดิน
นี่ครับเทคนิคไหนเบ้าง นี่ครับแต่ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งใส่พ่อเห็ดปนแซ่บๆนี่ละ ไป
โอ้
อุ้ยยังแรงน่ะต้องขนาดน่ะ
ปลา
เหรอ ลองเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พ่อไปซักบ้างน่ะ
ไอ้ที่นี่
หลังงมหอยได้บ่
เป็นหอยเน่า
ไม่ต้องหอยเน่า โอ้ยอยากผักบุ้งคืองามเถอะวะ
เก็บผักบุ้งไปน้ำลูก
เออผักบุ้งเอาไปกินกับตำบักหุ่งนี่ดีพอได้น่ะ
เก็บ แล้วไปหุ้ง หน้าเนาะโอ้หุ้งหน้า
โอ้
เดี๋ยวว่าผักบุ้งน้ำลูกหน่อยตรงนั้นเบิ่ง
ปาดผักบุ้งยอดงามผมโอ้ยนี่นี่นี่ตรงนั้นขึ้นมึงเนี่ย นี่นี่นี่ บนตุ้ยเลยมั้งนี่ นั่นแหละนั่นแหละต้นนานนั่นแหละ เออ
นี่โอ้พลาดที่
นั่น ปลามันเขามากินผักเนาะเห็นบ่
โอ้พลาดที่วะ
กินผักบุ้ง
บ่เห็นเลย
อ๋อ
บ่ทัน
บ่ทันซ้ำ นั่นซักเพิ่นนี่ซักใกล้ๆกันเนี่ยครับซักอ้อมหาเรื่อยๆ
บ่ทันบ่ทัน
อ๋อ
โอ้ยนี่หอยจูบ
ไหน
นี่หอย
หอยจูบหน้าเฮานี่บ่ ยังดีๆอยู่โอ้หอยอ้วนทักเด้
อ้วน
ตัวอ้วนครับ
บ่ทัน
โอ้ข้างหน้าพุ่นบัดปลาเฮ็ดแตกสวดๆอยู่ไหมเห็นบ่ บ่อนเบ่ยๆๆกุบบับบุบบับบุบบับอยู่พุ่น ปลาซิวบ่เนาะเฮาเฮ็ดจังได๋กักด่างเอาบ่ เออน่ะ ได้หลายเม็ดอยู่นี่เอา ไปใส่ถัง จังได๋ต้องบ่มีปลาซิวปลาสอยแน่บ่ล่ะ
บ่มีแล้ว
งมหอยพอบ่พอคืองมได้2ตัวแล้ว นี่ครับหอยนาเฮา เอาไปต้มกินกับปกคุง
พอต้องหอยเน่า
ตัวคือหมานหอยเน่าวะพอคือหมานหอยเปลี่ยนวะ นี่ลุงนั่นก็หันมาจับหอยแล้วครับ หลังจากที่พลาด
หอยตัว
<laughs> เห็นว่าพองมได้เนี่ยท้อง
หอยกาบ
เดี๋ยวมันหอยกาบวะ ตายยัง
ยัง
โอ้เออนี่ครับหอยกาบ
ยังสดอยู่
หอยกาบก็มีครับ
หอยกาบ
โอ้ใครอยู่
เก็บเอาผักบุ้งลูก
ผักบุ้งน้ำ
ยอดงามๆ
นี่แหละพอได้เฮ็ด เอาไปผัดอันก็คืออยู่เด้
ว่าผัดผักบุ้ง
เออผัดไฟแดงยามแลง
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
ซ้ำบายๆ
หุงข้าวเจ้าร้อน
ดีพ้นแล้วแต่ว่าหุงข้าวเจ้ามันฮ้อน
โอ้ยที่เด็ดลูกน้อย หาปลาบ่คือต้องหาหอย
เดี๋ยวสิซับไปเรื่อยๆอยู่เสียค่ามันดีไปเรื่อยๆโอ้หอยได้วะ
หอย
เดี๋ยวโจไปใส่เอาหอยไปใส่ถังแป๊บนึง
หอยต้อง หาอยู่ตัว
ตอนนี้เป็นแผนแล้วครับเป็นหาบักหอยแล้วครับนี่ให้โจหอยมาใส่นี่แล้ว
หอย ปลาหายาก
โอ้ผม มันยังก็หาผสมผสานผสานกันไปครับ ตอนกำลังหมกมุ่นเก็บผักบุ้งอยู่เลย
ปลาไปนั่น
งมไปนำบ่งมปลาข้างฝั่งเขาเจ้าคืองมได้วะ
มันได้แล้วแต่มันพอ โอ้ยไปใส่เรา
ปลาสิ โอ้นี่ครับหอยได้แล้วไปดีกว่าบ่ได้เลย ตอนนี้ก็ หาไปพักไงล่ะครับ
ครับ
ไปเอาหางไปข้างหน้าเรื่อยๆ
หาหอยไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
หาหอยงุบปลาไปน้ำ แต่มันได้
นี่ผักบุ้งงามๆครับตัวนี้
อู้ อู้ปลาปลาเห็นไหม
ได้อยู่บ่ <laughs> ก็ดี โอ้นี่ปลาควายอยู่ข้างฝั่งอีหลีครับ
โอ้ โอ้นี่โอ้
โอ้
ดินจ้ะ
อ๋อใส่ถังใส่ถัง
โอ้
โอ้ โหโตอย่างงามเลยครับกำลังนี่แหละกำลังต้มจุดแซ่บต้มป่นพร้อม ว้าคักแท้หมานเพิ่นว่าใช่ <laughs> ลูกชายเพิ่นว่า คักเนาะ โอเคครับนี่
แต่ผมหอยเด็กปลา
ของกำลัง
โอ้
โอ้จะเป็นข่อยลายแล้วครับนี่ มันยังเขาก็หาไปเรื่อยๆแล้วครับสำเร็จกินแรง
โอ้หอยหายากยากพี่น้องเลย แรงแรง
แรงแห้งเพิ่นว่า
แรงข้างคนเว้ย น้ำคลองมันเคยแห้งก็ยังแห้ง
ไปครับแล้วก็ ซ่อมเบิ่งไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้มีได้หลายอย่างแล้วหอย กับอันนี้ได้สองอย่างแล้วถือว่ามาบ่เสียเที่ยวแล้วกันนะครับ มื้อนี้ ไปครับนางสักซุ่มตัว ชีวิตคือการ อยู่รอดครับผม ทางซุ่มหาไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะ
โอ้ บ้านเกิ
ต้องเก็บผักบุ้งแล้วครับคุณ
ดก็หากินไว้ยังซี่เอ้า
สักซุ่มต้องเก็บผักบุ้ง ได้แล้วบ่
หอย
หอยบ่โอ้สักเอาบักหอยจะ3หน่วยพุ่นครับ
เอ้ยหอยโอ้มีหน่วยใหญ่
อ่ะใส่เลยนี่
เหยียบยังล่ะเฮ้ยหอยบ่โอ้ โอ้
หอยคักบอกหอยเนี่ยที่
ทำหาปลาเนาะพ่อบอกหอยก็เอาตัว
จัดไปเราเถอะ
นี่ก็มาหากินแล้ว พ่อยังเอาเบิด
โอ้ซักกระเด็บ <laughs> บอกหอยอีหลีวะ
นี่เนาะแบบนี้เนาะ ซักแล้วต้องคมปากซุ่มลงครับ
อ๋อต้องกดแน่นๆ
กดแน่นๆ อาจจะมันเป็น ลุกเป็นหยังมันยังสิบ่ได้ออกมันยัง สิรอดบ่ได้
อ๋อ ไอ้รุ่นบักหอยคือว่าบ่
บ่มีหยัง ไม่มีอะไรเลย แต่นี่ก็บอกหอย
สิ เป็น ลมก็เย็นๆดีแล้วครับช่วงนี้ เข้าเร็วๆ
บ่มีหยัง บ่มีหยัง ไม่มีอะไรเลย
ไปเดินทางต่อครับ
ตัวหนามันยังมี
จังสักสุ่มจะเก็บดอกหยอดได้ต้องได้แล้วไม่ได้แล้วล่ะ
หลายครับนี่
โอ้ได้กำบ่คักบู้หยอดพวกบุ้งแม่
มีหลังงาม
งามดีว่ะ นะไปมาฝึกมาเรียนรู้เอา ครับ
มา
ย่างเหยียบย่างยำหาไปแล้วครับกี่ศอกกี่ซ้อนออกมาบ่บุมีบ่บุ
เอา เก็บยาวๆได้ไหม
เก็บยอดหน่อยมันยำง่ายดิ
อุ้ยยังไงเฮ็ดดินทวดๆอยู่นั่นเห็นบ่ นี่แหม่อยู่หัวมุมนั่นแหม ลองงุ้มเบิ่งนี่ๆๆมีบ่ มันบ่อนอยู่เด้ เออมองไงล่ะไล่เข้ามา ไม่ว่าผมตาฝาด
โอ้ปลาอีหลีวะ
ปลาบ่
ปลา
เอ๊ะ อ๋อแม่นอยู่บ่เด้เอ๊ะ
เอาล่างออกไป นี่
โอ้
ได้ปลาอีหลี
สุดยอดเลยว่ะ
<coughs>
เอาถังมาใส่ไหมล่ะ
เอามาใส่
โอ้ ปลาตัวงามเลยเนาะ
คนอยู่
โพดโพดดีว่ะ
โอ้ผักบุ้งมีไม่ได้หยอดงามเลย
แต่ว่างลงกันนี่มันอันนี้บ่ ปลามันสิมุดหนีบ่โอ้ บ่มุดหนีดีครับนี่ ขอหน้าเขาเนี่ยแหละครับนี่ใส่กำลังงามเลยอู้นี่มันสีเด่นนี้เลยนะ นี่ครับใส่คู่ไว้ได้หลายตัวแล้ว นี่สามสี่สามตัว
ยังไง
โอ้ใครอยู่
ไปต่อบ่คือยังไง
ไปเขาก็จะหา เป็นเขาแรงไปแล้วเก็บผักบุ้งอีกจังหน่อยตัวมาโดนแล้วนี่
มา
จนสีแรงแล้ว แต่ผักบุ้งไม่หย่อยงามนี่ครับ มื่อนี้โอ้
เก็บมาดู เอายอดงามๆนี่
เอาไป เดี๋ยวมือ
ทำไรแล้ว จังหน่อยเจ้าของ หวยเขาสิมาไล่เด้ หูบ่เจ้าของหวยเป็นผู้ใด ฮะ หูเจ้าของหวยบ่
นี่แหละ
หวยบักเลื่อยไอ้วืดฟัดฟืดฟัดนั่นแล้วหลายเลยเด้เขาว่า
โอ้
จะเข้าหน่อย
เออแต่ตกแรงมาแล้วมันออกอีหลีเด้อันนั้นเป็นบ่ทางมันแล่น
หมกไล่
แล่นเติดอยู่นั่นน่ะ
หมกไล่ตัวนี้
เออ สมมติคำกว่านี้อันตราย
หมกไล่ ไอ้หลาม
ยอดยังงามเลยครับ เก็บไปเนี่ย
เก็บผักบุ้งครับไปลวกกินกับป่นปลา
ซอยกันไปมือแรง ซ้ำมันนี่
เก็บผักบุ้ง
โอ้ยอดยังงาม ปนปลาเสียบๆเนาะทีเนาะ
ป่นปลา
พอได้ปนอยู่ละมั้งโอ้ยางลุยกันเบิ่งดีล่ะน้ำขุ่นมาครับเนี่ยหากันมา มาเรื่อยๆ จนหอดพุ่นแล้วสุดห่วยพุ่นแล้ว จนถอดใจแล้วได้ซ้ำนี่ก็สิซ้ำนี่ตัวครับ ไปมื้อนี้ก็
นี่แล้ว
ซ้ำนี่แหละครับหายอดผักบุ้งเฮา กับปลาครับผมได้บักปลาบักหอยเนี่ย โอเคครับผมก็มื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดชื่นชอบก็ ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วครับผมช่อง จะได้เติบโตแล้วก็จะได้พาไปหาอยู่หากินแบบนี้ม่วนๆต่อไปครับผมขอบคุณครับ มาครับผม
ขอบคุณครับ
ผลครับ
นี่ <laughs> ต้อง มื้อนี้ได้ยังบ่ล่ะ
ไอ้นี่ผักบุ้งอย่างเดียวมื้อนี้
โอ้อ่อนอีหลีว่างมหอยก็ได้ถ้าบ่หอยเน่า บ่เป็นหยังครับเป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตครับผมพอพามาเรียนรู้ครับ กับเบโจเนาะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ